ถ้าพูดถึงค่าเฉลี่ยของทั้งอุตสาหกรรมนะครับ อุตสาหกรรมที่ให้ผลตอบแทนกับพนักงาน โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นพนักงานจบใหม่สูงที่สุดเนี่ยอาจจะไม่ใช่บริษัททางด้านเทคโนโลยีอย่างที่หลายๆคนคิดนะครับ แต่ว่าเป็นพวกบริษัทที่ปรึกษาชื่อดังนะครับ อย่าง McKinsey Bain and Company BCG อะไรพวกนี้นะครับ ที่มันเป็นที่หมายปองของกลุ่มนักศึกษา โดยเฉพาะกลุ่มที่จบจาก Ivy League มหาวิทยาลัยดังๆเนี่ยตัวท็อปก็ต้องเข้าไปอยู่ใน Consulting Firm เหล่านี้แทบจะทั้งสิ้นนะครับ แต่ผมว่าเมื่อเทคโนโลยี AI มันปรากฏตัวขึ้นมาเนี่ยมันเริ่มพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ มันก็เกิดข้อสงสัยขึ้นจริงๆนะครับว่า ในเมื่อ AI มันเริ่มที่จะช่วยเหลืออะไรหลาย ๆ อย่าง มันก็ทำงานคล้ายๆกับบริษัทconsulting firm พวกนี้เลยนะครับ สามารถทำเอกสารวิเคราะห์อะไรต่างๆ เกี่ยวกับบริษัทได้มากมายนะครับ มันก็เกิดคำถามที่สำคัญขึ้นนะครับว่า แล้วกลุ่มบริษัท consulting firm เหล่านี้เนี่ยจะโดนผลกระทบอะไรบ้างกับเทคโนโลยี AI และภาพมันเริ่มเห็นขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือการที่ McKinsey ปลดพนักงานไปกว่า 5,000 คน ตั้งแต่ช่วงปลายปี 2023 แล้วก็การเติบโตของบริษัทเนี่ยก็เริ่มที่จะลดลงนะครับ พอดแคสต์ EP นี้จะมาชวนคุยเจาะลึกกันนะครับว่า AI กำลังจะฆ่าบริษัทที่ปรึกษา Consulting Firm เหล่านี้จริงหรือไม่ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดนทราดลจากดนบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Story รายการที่จะมาเล่าเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ เป็นข้อมูลมาจาก The Economist นะครับที่ทำบทวิเคราะห์เรื่องนี้ไว้ ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับกับธุรกิจนี้ไม่เคยนึกถึงมาก่อน แต่มันก็เริ่มมีข้อมูลออกมาแล้วนะครับว่ามันน่าจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจบริษัทที่ปรึกษาชื่อดังจริง ๆ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าใครอยู่ในองค์กรใหญ่ๆเนี่ยผมว่าน่าจะเคยเจอนะครับเวลาธุรกิจเจอกับทางตัน ไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหนดี สิ่งแรกๆที่หลายคนนึกถึงก็คือการหาที่ปรึกษา หรือแม้กระทั่งองค์กรรัฐเองก็ตามนะครับ บริษัทเหล่านี้เนี่ยการเป็นที่ปรึกษาเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับ หลายๆ สิ่งที่เราเห็นอย่างการปฏิวัติเรื่อง cashless society ในประเทศไทยที่เราเห็นสำเร็จได้อย่างดีนะครับ ตอนนี้โหพร้อมเพย์กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วเนี่ยเบื้องหลังก็มีบริษัทที่ปรึกษาเหล่านี้นะครับคอยทำงานอยู่ และถ้าพูดถึงบริษัทที่ปรึกษาที่ถือว่าโอ้โหยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการ ชื่อที่ทุกคนต้องนึกถึงเป็นชื่อแรกก็คือ McKinsey and Company McKinsey ไม่ใช่แค่บริษัทที่ปรึกษานะครับ แต่พวกเขาเป็นเหมือนเจ้าพ่อแห่งโลกกลยุทธ์ทางธุรกิจ ภาพลักษณ์ของ McKinsey คือความเฉียบคม ความเก่งกาจระดับหัวกะทิของโลก พนักงานของพวกเขาเนี่ยคือคนที่จบจากมหาวิทยาลัยชั้นนำนะครับ พวก Ivy League หรือ Top U ของทั่วโลก การได้เข้าไปทำงานที่นี่เปรียบเสมือนการได้เหรียญทองโอลิมปิกในสายอาชีพเลยก็ว่าได้นะครับ พวกเขาคือคนที่บินไปทั่วโลก เข้าไปในห้องประชุมของผู้บริหารระดับสูงสุดของบริษัท Fortune 500 แล้วก็บอกว่าควรที่จะทำยังไง ควรจะปรับโครงสร้างยังไง และบริษัทเหล่านั้นเนี่ยก็พร้อมที่จะรับฟัง ความยิ่งใหญ่ของ McKinsey ไม่ใช่เรื่องที่พูดกันลอยๆนะครับเพราะถ้าดูจากตัวเลขระหว่างปี 2012 ถึงปี 2024 รายได้ของบริษัทนี้เนี่ยเติบโตขึ้นถึง 2 เท่า ซึ่งเป็นอัตราการเติบโตที่น่าทึ่งมากสำหรับบริษัทที่ใหญ่ขนาดนี้อยู่แล้วนะครับ แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นกับยักษ์ใหญ่แห่งนี้ ในปีล่าสุดการเติบโตที่เคยพุ่งทะยานเนี่ยกลับแผ่วลงอย่างน่าใจหายนะครับ มีการประเมินกันว่าบริษัทเติบโตประมาณ 2%และที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือ McKinsey ประกาศลดจำนวนพนักงานลงไปถึงประมาณ 5,000 คนตั้งแต่ปลายปี 2023 มันเกิดอะไรขึ้นกับเบอร์หนึ่งของวงการ ทำไมบริษัทที่ทำอาชีพเหมือนเป็นคนที่คอยชี้ทางให้คนอื่น ดูเหมือนพวกเขาจะหลงทางซะเองนะครับในตอนนี้ เรื่องราวของ McKinsey ในวันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของบริษัทที่ปรึกษาเพียงแห่งเดียวนะครับ แต่ว่ามันเป็นภาพสะท้อนของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่แม้แต่ผู้เล่นที่เก่งที่สุดในเกมนี้ ก็ยังอาจจะถูกโค่นลงจากบัลลังก์ได้นะครับ ซึ่งถ้าจะให้เข้าใจว่าทำไม McKinsey มาถึงจุดนี้ได้เนี่ยเราก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าพวกเขาทำธุรกิจกันยังไง ในอดีต McKinsey มีปรัชญาที่น่าสนใจมากๆนะครับ ซึ่งมาจากผู้บริหารในตำนานอย่างมาวิน โบเวอร์เขากล่าวว่าบริการของ McKinsey เป็นที่ต้องการไม่ใช่การนำไปเสนอขาย หรือ Sought not sold ความหมายก็คือ McKinsey จะไม่วิ่งไปหาลูกค้าไปง้อลูกค้า แต่ด้วยชื่อเสียงและคุณภาพลูกค้าจะวิ่งเข้ามาหาเอง ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันเป็นแบบนั้นมาตลอดหลายสิบปี พวกเขาคือที่ปรึกษาด้านกลยุทธ์ระดับสูง วางแผนภาพใหญ่ให้กับบริษัทต่างๆ แต่ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยโลกมันได้เปลี่ยนไปนะครับ การแข่งขันมันก็สูงขึ้น McKinsey เองก็รู้ดีว่าการให้คำแนะนำบนกระดาษอาจจะไม่เพียงพออีกต่อไป พวกเขาจึงตัดสินใจขยายเกมของตัวเองจากเดิมที่เป็นแค่คนวางแผน พวกเขากระโจนลงมาเป็นคนลงมือทำด้วย McKinsey ทุ่มเงินมหาศาลเพื่อสร้างความสามารถใหม่ๆ โดยเฉพาะด้านดิจิทัลและเทคโนโลยี พวกเขาไล่ซื้อบริษัทที่ปรึกษาด้านเทคโนโลยีไปมากกว่า 16 แห่งในช่วงปี 2013 ถึงปี 2023 และขยายบริการไปสู่การนำแผนไปปฏิบัติจริงหรือการ implementation ทั้งในด้านการปฏิบัติการ การจัดซื้อ การจัดการ supply chain ต่างๆนะครับ พูดง่ายๆก็คือจากเดิมที่เคยเป็นแค่สถาปนิกผู้ออกแบบพิมพ์เขียว ตอนนี้ McKinsey อยากจะเป็นผู้รับเหมาที่คุมการก่อสร้างให้เสร็จทั้งหมดด้วยนะครับ การขยายตัวครั้งนี้เนี่ยทำให้รายได้ของพวกเขาพุ่งสูงขึ้นอย่างที่เล่าไปตอนต้น ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปได้สวยนะครับ แต่การขยายอาณาจักรอย่างรวดเร็วนี้เอง มันก็ได้สร้างจุดอ่อนที่มันซ่อนอยู่และเปิดประตูให้คู่แข่งเข้ามาโจมตีได้ง่ายขึ้น ปัญหาแรกที่ McKinsey เจอไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจโลกที่ไม่แน่นอนเพียงอย่างเดียว แต่เป็นคู่แข่งตลอดกาลอย่าง Boston Consulting Group หรือ BCG นั่นเองนะครับ ในขณะที่ McKinsey กำลังสะดุด BCG กลับวิ่งฉิวเติบโตอย่างแข็งแกร่ง ที่น่าสนใจก็คือ BCG ก็เดินเกมคล้ายๆกับ McKinsey คือขยายบริการไปสู่ด้านดิจิทัลและเทคโนโลยีเหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างและเป็นจุดตัดสินแพ้ชนะก็คือการบริหารจัดการคน แหล่งข่าวในวงการก็มีการระบุกันนะครับว่า BCG ทำได้ดีกว่า McKinsey มากในการดึงดูดจัดการและรักษาผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง หรือพวก Specialist ที่ซื้อตัวเข้ามา ต้องเข้าใจว่าวัฒนธรรมของบริษัทที่ปรึกษาดั้งเดิมกับบริษัทเทคโนโลยีเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับ บุคลากรสายเทคหรือดิจิตอลเนี่ยอาจจะต้องการความยืดหยุ่นและวิธีการทำงานที่ไม่เหมือนกับที่ปรึกษาแบบดั้งเดิม ซึ่งดูเหมือนว่า BCG จะสามารถผสมผสานคน 2 กลุ่มนี้เข้าด้วยกันได้ลงตัวกว่าทำให้พวกเขาสามารถส่งมอบงานที่ซับซ้อน และต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางได้ดีกว่า ผลลัพธ์มันชัดเจนมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปในปี 2012 McKinsey เคยมีขนาดใหญ่กว่า BCG ถึงเกือบ 2 เท่า แต่ในปีล่าสุดเนี่ยพวกเขากลับใหญ่กว่าแค่ประมาณ 20%เพียงเท่านั้น และถ้าแนวโน้มยังเป็นแบบนี้ต่อไป มีการคาดการณ์ว่า BCG จะมีรายได้แซงหน้า McKinsey ได้ในปี 2026 ที่จะถึงนี้ ซึ่งนี่คือการต่อสู้ยกแรก McKinsey กำลังพ่ายแพ้ให้กับคู่แข่งในเกมที่ตัวเองเป็นคนเริ่ม แต่ศัตรูของ McKinsey ไม่ได้มีแค่ BCG นะครับ ยังมีผู้ท้าชิงรายใหม่ที่ไม่ได้มาจากโลกของบริษัทที่ปรึกษา แต่มาจากโลกของซอฟต์แวร์และเทคโนโลยีโดยตรง และบริษัทที่น่าจับตามองที่สุดในตอนนี้ก็คือบริษัท Palantir นั่นเอง Palantir คือบริษัทซอฟต์แวร์ที่ก่อตั้งโดยปีเตอร์ทีลหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง PayPal และนักลงทุนยุคแรก ๆ ของ Facebook แค่ชื่อผู้ก่อตั้งเนี่ยก็บอกได้แล้วนะครับว่า DNA ของบริษัทนี้คือบริษัทเทคโนโลยีแบบเต็มร้อย สิ่งที่ Palantir ทำคือการสร้างแพลตฟอร์มซอฟต์แวร์ที่มันทรงพลังมากๆ มันสามารถรวบรวมข้อมูลที่กระจัดกระจายอยู่มหาศาลในองค์กร มาวิเคราะห์และแสดงผลเพื่อให้มนุษย์ตัดสินใจได้ดีขึ้น และที่สำคัญก็คือเพื่อป้อนข้อมูลให้กับโมเดล AI แต่โมเดลธุรกิจของ Palantir ไม่ใช่แค่การขายซอฟต์แวร์แล้วก็จบไปเหมือนบริษัทซอฟต์แวร์อื่นๆนะครับ พวกเขาทำในสิ่งที่น่ากลัวสำหรับบริษัทที่ปรึกษานั่นก็คือ พวกเขาส่งวิศวกรของตัวเอง เข้าไปนั่งทำงานฝังตัวอยู่กับลูกค้า เพื่อช่วยให้ลูกค้าใช้ซอฟต์แวร์ของพวกเขาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ให้ลองนึกภาพตามนะครับ มันคือการขายทั้งเครื่องมือและผู้เชี่ยวชาญไปพร้อมๆกัน ซึ่งมันไปทับซ้อนกับบริการด้านดิจิทัลและ AI ที่ McKinsey พยายามที่จะบุกตลาดอยู่พอดิบพอดีนะครับ ความน่ากลัวของ Palantir คือการเติบโตที่ก้าวกระโดดมากๆ ในไตรมาสที่ 2 ของปี 2025 รายได้ของพวกเขาโตเกือบ 50%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า และตอนนี้มูลค่าบริษัทของ Palantir ก็ได้แซงหน้าบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างเชฟรอนหรือโคคาโคล่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งนี่คือภัยคุกคามรูปแบบใหม่ เป็นคู่แข่งที่เล่นคนละเกม แต่กลับมาแย่งลูกค้าในตลาดเดียวกัน ไม่ใช่แค่ Palantir นะครับ แม้แต่บริษัทอย่าง OpenAI ผู้สร้าง ChatGPT ก็เริ่มมีบริการที่คล้ายๆกันนั่นก็คือการส่งทีมเข้าไปช่วยให้คำปรึกษาแก่บริษัทต่างๆ ในการใช้ AI แต่ก็ต้องบอกว่านี่ยังไม่ใช่ภัยคุกคามที่มันน่ากลัวที่สุดนะครับ ภัยคุกคามสุดท้ายเนี่ยมาจากสิ่งที่มองไม่เห็น และเป็นเทคโนโลยีที่ทุกคนกำลังพูดถึงนั่นก็คือเทคโนโลยี AI นั่นเอง ถ้าเราผ่าโครงสร้างของโปรเจกต์ที่ปรึกษาสักโปรเจกต์หนึ่งออกมา ก็จะพบว่ามันประกอบไปด้วยงาน 2 ส่วนหลักๆ ส่วนแรกก็คือการคิดเชิงกลยุทธ์ การวิเคราะห์ปัญหาอย่างลึกซึ้ง การสังเคราะห์ข้อมูลเพื่อหาทางออก ซึ่งเป็นงานที่ต้องใช้ประสบการณ์และความเฉียบคมของที่ปรึกษาอาวุโส หรือ Senior Partner ส่วนที่ 2 ก็คืองานจิปาถะหรือที่ในวงการเรียกว่าการ work ซึ่งเป็นงาน support จำนวนมหาศาล เช่น รวบรวมข้อมูล การคำนวณตัวเลขใน Excel การสร้างสไลด์ PowerPoint เป็นร้อยๆ หน้า ซึ่งงานส่วนนี้เนี่ยมักจะเป็นหน้าที่ของที่ปรึกษาในระดับ Junior Consultant ข่าวร้ายสำหรับ McKinsey ก็คืองานในส่วนที่ 2 นี้เองนะครับ ที่ AI กำลังจะเข้ามาทำแทนที่ได้เกือบทั้งหมด ในอีกไม่นานบอท AI จะสามารถวิเคราะห์ข้อมูลมหาศาลและสร้างสไลด์นำเสนอที่สวยงามได้ในเวลาไม่กี่นาที ซึ่งถ้ามองเผินๆเนี่ยพวก Senior Partner อาจจะชอบนะครับ เพราะมันหมายความว่าพวกเขาสามารถลดการจ้างพนักงานรุ่นใหม่ลงได้ ลดต้นทุนของบริษัทได้ แต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งมันคือหายนะของโมเดลธุรกิจเลยทีเดียว เพราะถ้างานเบื้องหลังที่เคยต้องใช้แรงงานคนจำนวนมาก สามารถทำได้ด้วยเทคโนโลยีที่ลูกค้าเอง พวกเขาก็สามารถเข้าถึงได้นะครับ และทำไมลูกค้าจะต้องยอมจ่ายค่าที่ปรึกษาราคาแพงมหาศาลเหมือนเดิม สิ่งนี้จะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่า fee compression หรือการกดดันด้านค่าบริการทำให้ค่าตัวของบริษัทที่ปรึกษา มันอาจจะไม่สูงเหมือนในอดีตต่อไปนะครับ แน่นอนว่า McKinsey และบริษัทอื่นๆ ก็รู้เรื่องนี้ดีนะครับ พวกเขาเดิมพันว่า คลังทรัพย์สินทางปัญญาของพวกเขาที่สั่งสมมาเกือบ100 ปี ทั้ง case study ข้อมูลเชิงลึกในอุตสาหกรรมต่างๆ มันจะเป็นเกราะป้องกันให้พวกเขาได้ พวกเขาก็ได้นำข้อมูลเหล่านี้ไปฝึก AI ของตัวเองเช่นเดียวกัน แต่ในโลกที่โมเดล AI พัฒนาแบบก้าวกระโดดในทุกๆเดือน การประเมินความสามารถของมันต่ำเกินไปถือเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้ McKinsey กำลังเผชิญกับศึกรอบด้าน ทั้งจากคู่แข่งเก่าที่ปรับตัวได้ดีกว่า คู่แข่งใหม่ที่มาพร้อมกับโมเดลธุรกิจที่มันเหนือกว่า และเทคโนโลยีที่กำลังจะเข้ามาทลายโครงสร้างธุรกิจตัวเองจากภายใน โอ้โห นี่คือ perfect storm อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ที่กำลังถาโถมเข้าสู่ McKinsey พวกเขากำลังอยู่ใจกลางพายุลูกนั้นพอดี ซึ่งเมื่อบัลลังก์พวกเขาสั่นคลอนและถูกท้าทายจากทุกทิศทางคำถามคือทางออกของ McKinsey คืออะไรนะครับ สิ่งที่หลายคนคาดการณ์ก็คือ สถานการณ์นี้อาจจะผลักดันให้ McKinsey ต้องถอยกลับไปสู่รากเหง้าของตัวเอง นั่นก็คือการกลับไปเป็นที่ปรึกษาด้านกลยุทธ์ระดับสูงอีกครั้ง พวกเขาอาจจะต้องยอมปล่อยงานด้าน implementation หรือการลงมือทำให้กับผู้เล่นรายอื่นที่ทำได้ดีกว่า และหันมาโฟกัสจุดแข็งที่สุดของตัวเอง นั่นก็คือการให้คำปรึกษาแก่ CEO และบอร์ดบริหารในโจทย์ที่ยากและซับซ้อนที่สุด ซึ่งเป็นสิ่งที่ AI เนี่ยอาจจะยังทำแทนไม่ได้ในเร็ววันนี้ ซึ่งข่าวดีก็คือธุรกิจหลักในส่วนนี้ของพวกเขาก็ยังคงเติบโตได้ดีอยู่ แต่มันก็ทำให้เรานึกถึงแนวคิดที่ว่าคนเราเนี่ยมักจะประเมินผลกระทบของเทคโนโลยีในระยะสั้นไว้สูงเกินไป แต่กลับประเมินผลกระทบในระยะยาวไว้ต่ำเกินไป เมื่อใดก็ตามที่เครื่องมือ AI กลายเป็นสิ่งที่ทุกคนเข้าถึงได้ง่าย และกลายเป็นเครื่องมือพื้นฐานที่ทุกบริษัทใช้เหมือนกันหมด วันนั้น McKinsey ก็จะกลับไปสู่จุดแข็งเดิมของพวกเขาก็คือการใช้สมองของคนเก่งๆ มาให้คำแนะนำในโลกที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งบางทีนี่อาจจะไม่ใช่จุดจบของ McKinsey นะครับ แต่เป็นเพียงแค่การเปลี่ยนสนามรบครั้งสำคัญที่สุด บริษัทที่ยิ่งใหญ่มาเกือบศตวรรษตอนนี้พวกเขากำลังจะฝ่าพายุเข้าสู่ศตวรรษที่ 2 แต่พวกเขากำลังจะเริ่มต้นขึ้นพร้อมกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทมา และมันก็กลายเป็นบทพิสูจน์ของสัจธรรมที่ว่าไม่ว่าคุณจะใหญ่แค่ไหน เก่งแค่ไหน หรือเคยประสบความสำเร็จมามากเพียงใด ถ้าคุณปรับตัวไม่ทันต่อการเปลี่ยนแปลง คุณก็อาจจะกลายเป็นเพียงตำนานบทหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ได้ในพริบตาเดียว สำหรับเรื่องราวของ McKinsey ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับพอดแคสต์ใน EP นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก The Economist Bloomberg Financial Times Reuters และ Forbes สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ